ปี สองพันห้าสิบสี่ ชาวกรุงศรีอยุธยาได้พบทูตฝรั่งชาวตะวันตกชาติแรก เดินทางกับเรือสินค้าของจีน ฝรั่งชาตินี้สามารถเปิดความสัมพันธ์ทางการค้า และพระราชมัยตรีเป็นผลสำเร็จ จนถึงได้รับพระราชทานที่ดิน ให้ตั้งบ้านเรือน เข้ารับราชการในหน้าที่สำคัญ เรียกรู้จักกันตามสำเนียงไทยว่า ฝรั่งพุทธเกตบ้าง ฝรั่งปัตตุกันบ้างซึ่งหมายถึงชาวโปรตุเกสนั่นเอง ในโอกาสครบรอบ ห้าร้อย ปีสัมพันธไมตรีไทยโปรตุเกส เรือซากรึช เรือฝึกภาคทะเลโรงเรียนในเรือของโปรตุเกส ได้มาเยือนประเทศไทยในเส้นทางเดินเรือรอบโลก เรือซากรึชแล่นไปถึงท่าเรือกรุงเทพ เป็นสัญลักษณ์ของการมาเยี่ยมมิตรประเทศเก่าแก่ ที่ยิ่งใหญ่และงดงามอย่างยิ่ง สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน